สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมมาเห็นเรือนะเขากำลังจะลาก เสาเข็มหรือเปล่าครับทุกคนครับ เนี่ย แปลกตาแปลกใจก็เลยมายืนถ่ายคลิปให้ทุกคนดูครับ นี่ครับผมอยู่ตรงสะพานข้ามคลองพระโขนงนะครับทุกคน ดูดิ อ๋อมันไม่ติดเสานะทุกคนนะทีแรกนึกว่ามันจะติด ไหลกลับไปแล้วก็ค่อยดึงเนี่ย โอ้ ทีแรกนึกว่าจะติดไม่ติดนะทุกคนนะ เรือบรรทุกเนี่ย ลากได้ทีกี่ตันนะทุกคน ไปแล้ว โอ้โหโอ้โหทุกคน โอ้ เกิดมาไม่เคยเห็น โอ้ฝั่งนู้นเครน เริ่มยกเสาแล้วทุกคน เพิ่งสร้างนะทุกคนนะเพิ่งสร้างแล้วเสร็จเนาะ โอ้ไปได้ทุกคนนะ ทำทางเดินทางเท้านะฮะทุกคนนะทำใหม่หมดเลย เนาะประเทศไทยแบบนี้นะครับ ประเทศที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่หยุดพัฒนา ต้องเป็นแบบนี้ ถ้าประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็จะไม่ทำอะไรนะ แต่ประเทศที่กำลังพัฒนานี่ทำไม่หยุดแต่เจริญมากๆทุกคน ต้องบอกแบบนี้ ดูนะ โอ้เขาลากมาตรงนี้ทุกคน แต่ก่อนผมเคยถ่ายคลิปตรงนี้นะ น่าจะทำเป็นที่สูบน้ำเป็นประตูกั้นน้ำหรือเปล่าทุกคนนะ เนี่ยเพราะมีเครื่องตัวนี้อยู่นะครับ ไม่แน่ใจ โอ้ทุกคน นี่นะครับ คลองพระโขนงเลยทุกคน ทำไม่หยุดเนาะ ประเทศไทยทำตลอด ก่อสร้างตลอด สร้างตลอดนะทุกคนนะ ดูนะ ข้างนู้นก็จะเป็นรถนะครับ รถอะไรนะ ที่รถฉีดน้ำ รถอะไรอะ เต็มไปหมดแล้วทุกคนเนาะ อันนี้มันเชื่อมไปคลองแสนแสบใช่ไหมทุกคนนะ อันเดียวกันใช่หรือเปล่านะ น่าจะใช่เนาะ ทำไม่หยุดจริงๆ นะครับประเทศไทย นี่ก็เพิ่งทำเสร็จไม่กี่เดือนเลยมั้งทุกคน ทางเดินทางเท้าใหม่นะ ประเทศที่ไม่หยุดพัฒนาเนาะทุกคนเนาะ ประเทศที่เจริญก้าวหน้ามันต้องแบบนี้นะครับ ไม่เห็นแล้วก็อดถ่ายคลิปไม่ได้เนาะ เนี่ย ดูสิ ข้างบนก็เป็นทางด่วนนะทุกคนนะ ทางด่วน ส่วนบ้านผมนี่ก็ต้องรอชาติหน้าตอนบ่ายๆ แล้วผมว่า เดินข้ามมาก็จะเป็นตลาดพระโขนงนะทุกคน FC เต้ยพลมีไหมครับที่ตลาดพระโขนง ถ้ามีก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ มันไม่เหมือนเดิมทุกคน มันยังไงไม่รู้ ก็ไปตามยุคตามสมัยเนาะ เนี่ยทุกคน ค้าขายที่ประเทศไทยนะ มีป้ายบอกราคานะครับ 10 บาทนี่มันถูกนะ คนผมว่ามองว่าถูกนะ ผักพริกอะไรต่างๆ ก็จะเขียนราคาแปะไว้ นะครับ ผัก ไข่ก็ถุงละ 45 บาท ไข่สด โทษครับ ตะกร้า 15 บาททุกคน เข่งเขาเรียกอะไรนะ เห็ด เห็ด กล้วย กล้วยหักมุกหรือเปล่าทุกคน ใช่ไหม ถั่วกำละ 10 บาท โอ้ ทุกคน กำละ 10 บาทเองนะฮะ นี่ทุกคน กระเป๋าหลากสี กลับบ้านต้องซื้อ โอเคนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ